นักชมนักนิยมริเก พอประสัมพันธ์กับ พระเอกเสียงเพชร หอมหวนสาม และติดตามไปด้วย พัชราทูลใจ และติดตามไปด้วยศิลปินวัยรุ่นน้องหยกขาวสอนทอง และติดตามไปด้วยน้องสโนไวท์ไม้หอม น้องปันปันไม้หอม ชมบทบาทการแสดง และติดตามไปด้วยพระเอกน้องกร รัชชานนท์ ศิลปินคุณภาพนพรัตน์ ไม้หอม คัดสรรศิลปินชั้นนำแนวหน้า ณผืนแผ่นดินแห่งรานนาไทย เขามีความสำคัญอะไรนั้น โปรดติดตามชม มงกุฎเฉลย
จอมคา ลี ผู้ มีอำนาจ ประทับบนอาสนะ กุศล ราชา เคียงคู่กับม เหสี องค์ขัตติย นารี ให้นามว่าศรี ประภา เป็นยอดนารี ที่มีสง่า ไม่มีใครกล้า ข่มขี ที่เขา ราชโอรส สืบกำหนดวาระ สืบดวงชะตา มาชา ตา สืบพันธะ หน้าที่ ถ้าเจอ ศัตรู ต้องสู้ดัก เพื่อเสียง ฟัง ดูดี
องค์ราชธิดา เยาว์วัย ได้ฝ่ายใจ เรียนรู้ นั่งบนเตียงเคียงคู่ อยู่กับผู้เป็นพี่
ขอบคุณรางวัลนะคะ
โอรสราชวัยรุ่นเกิดมา มีบุญญาฤทธิ์ ขอเป็นนักสู้ผู้พิชิต
เช็ค
ไม่มีใครชี้หลบหลี ถ้าใครมาลูสู้แล เอาชีวิตเขาแลกเส รี
ในนามของเรา มังนรา รับใช้ราชา ใกล้ชิด เราเป็นทหารคนสนิท คู่ รวมคิด ส่งสี ถึงเสียชีพไม่เสียชาติถวายเป็นราชพลี
ขอบใจมังนารายอดองค์รักของ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ถวายบังคมลูกทั้งสองของแม่
ถอยบังคม
ถวายบังคมพระองค์ท่านทั้งสองด้วยพระเจ้าค่ะ
น้องกรรับรางวัลด้วยนะครับณผืนแผ่นดินลานนาไทย ของข้าพเจ้าอโศกราช ทุกๆวันมีผาสุก ประชาชนราษฎร ไม่เคยมีเรื่องเดือดร้อน เราอยู่กันแบบพอเพียงตามประสา ตัวพี่นะ ทุกๆวันนี้ เปรียบเหมือนไม้ใกล้ฝั่ง จะตายวันไหนก็ไม่รู้เป็นผู้นำนะทำนะดีนะมันยาก ก็หวังว่าเมียพี่จะช่วยเป็นหูเป็นตา อีกทั้งสิงหราโอยอดองครักษ์
พระเจ้าค่ะ
ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล รักข้าเพียงไหน สืบเนื่องวันต่อไป องค์ราชบุตรทีคาวุ ครองตำแหน่งบัลลังก์วังหลวงแทนข้า เจ้าจงอยู่เคียงข้าง องค์ราชบุตรทีคาวุ
ขอเดชะได้ทรงโปรดอาชญาทอดในพ้นเกล้า กองทัพของอธิราช ยกทัพประชิดติดเข้าเขตพระนครและพระเจ้าค่ะ
ใช่ไหมเลยอธิราช จะคิดยกทัพมาป่าตีเมืองบ้านเราหรือไง
ความสงบย่อมมีศึกสงคราม เมียพี่ การนี้ถ้าพี่ออกไปต้านศึกแล้วพี่ไม่ได้กลับ เจ้าจงดูแลลูกทั้งสอง
เสด็จพี่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้ เสด็จพี่จะต้องไปเจรจา สงบศึกให้ได้นะเพคะ เพราะเราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางต่อกัน
เอยลูกเมียอยู่ลาง เอยระวังภัย ไปกับพ่อเอยคงไม่ได้ ภัยจะมี
น้องกำนันรับคำ
ไม่ได้นะลูก เสด็จพี่ฉันสบายด้วย
ไม่ต่อตี ปากให้ลี ให้
ดูแลลูกนะ
ยับ ไปกับมือ
แล้วพ่อจะรีบกลับมา
รีบกลับมานะพี่คะเสด็จไม่ต้องเป็นห่วงนะพระเจ้าค่ะแล้วก็หมดจะดูแลพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ฉันไปด้วยนะ
ศึกสงครามเข้าสู่นผืนแผ่นดินแดนรานาไทย
ฟังแม่ให้ดี การครั้งนี้ แม่เป็นห่วงพ่อเจ้ายิ่งนักเพราะฉะนั้นแล้วขอให้เจ้าดูแลน้องให้ดีอย่าได้เปิดตำหนักออกมาเด็ดขาดแล้วแม่จะรีบไปรีบกลับนะลูกนะ
ที่เป็นห่วงเสด็จพ่อและเสด็จแม่เหลือเกิน
น้องก็อยากไปด้วยนะพี่
กลัวจะเกิดภัยอันตรายเราทั้งสามรีบไปตามกันดีกว่า
อ้าว เฮ้ กองกำลังของรานาไทยกับทหารของอธิราช อะไรจะเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมศึกสงครามครั้งนี้ต้องมีผู้ชนะและผู้แพ้ อ้าวเฮ้ อย่าห่างปูแล้ว อ้าว นักกลางสมรภูมิเรือ
วังพ่อโอ้โหไอเด็กหายโง่ไอ้เด็ก ไอ้เด็กนี่วังพ่อปะโถไอ้เสด็จพ่อไม่ดูหลานดีๆเนี่ยหายโหลดแต่ลูกเจ้าสอนลึกปะโถ
ศึกสงครามนี่ทำไมปล่อยให้เด็กมาวิ่งเล่นเนี่ย
อย่ามาดูถูกเด็กคนนี้ไปเอา ไปไหนแล้วเดี๋ยวศัตรูฟันหน้า
ข้าไม่เคยยกทัพไปกรีธา หาเรื่องใคร เหตุไฉนกันท่านถึงเหยียบย่ำแผ่นดินล้านนาไทย
ข้าต้องการชัยชนะ ต้องการแผ่นดิน เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่อยากเสียไพร่พล วางดาบ ยอมแพ้แต่โดยดี
เป็นไปไม่ได้
พระองค์ท่าน
สิงหรา
ระวังพระวรกายด้วยนะพระเจ้า
สู้ให้เต็มที่ถวายเพื่อชาติบ้านเมือง
พระเจ้าค่ะ
ระวังตัวพระเจ้าค่ะ โอ้โหไอ้นี่เงินเยอะวะ
กูอยากได้แบบนี้ต้องทำบุญกี่วัดสังฆทานกี่กระแป๋งเนี่ย
ข้ากำลังให้เวลาผู้นำท่าน รับรางวัลแล้วตัดสินชะตากรรม
รอสักครู่
ศึกสงครามครั้งนี้อย่าให้ได้เสียเวลาเลย
แล้วไงแล้วไงแล้วไง
โอ้โหโชคดีจัง
พระมเหสี เข้าขวางคมดาบเพื่อรักษาชีวิตของผู้เป็นผัวครับท่านผู้ชม
เมียพี่
อะไรจะเกิดขึ้นมงกุฎเฉลย
ชายชาตินักรบเช่นข้าธิราช ฆ่าคนท้องตายนะเหรอ
โอ้อีนี่เขาไม่ได้ท้องเขากินแล้วไม่ขี้เฉย
สามหาว
ท้องมารพระเจ้าค่ะ
เจ้าข้าผู้หญิงจะทำอย่างไร
โหครับ
ทหาร
พระเจ้าค่ะ
เก็บศพ
เก็บศพค่าตัว 2,000
เอาโหสีให้กับข้าเถอะ
สองฉากตายหาแล้วเดี๋ยวค่าตัว800กูวิ่งแม่งทั้งคืน
จบงานนี้มึงต้องบวชให้เมียกู
สงคราม ไม่มีแพ้ก็ต้องมีชนะ ผู้แพ้หมายถึงความตายทหาร
พระเจ้าค่ะ
นำตัวศัตรูไป
หนูกลัวผีอะปูกลัวอะไรเขาเพิ่งตายแล้ว ไป
ศึกทางด้านเหนืออธิราช
อย่าหาตัว
เป็นผู้มีชัยชนะณศึก เป็นหน้าที่ของสมิงราชฟ้า ผู้ดูแลการศึกการสงครามแห่งด้านใต้ อะไรจะเกิดขึ้น
การศึกสมรภูมิรบ ไม่ใช่สถานที่เด็กๆอย่างพวกเจ้าจะมาเดินเล่น พวกเจ้าเป็นใครกัน ชื่ออะไร
หนูไม่ชื่อว่าทีคาโวเป็นราชโอรสของเสด็จพ่อกุศลราช
สายเลือดกุศลราช ไอ้พวกศัตรู กูขอชีวิตพวกมึงก็แล้วกัน
เฮ้ยทำอะไรหนูเลยนะ บริษัท
เด็กทั้งหลายต่างวิ่งหนีความตาย อะไรจะเกิดขึ้นนะท่านผู้ชมเอา ย้อนรอยถอยหลังกลับมาดูชีวิตของ องค์กษัตริย์แห่งราณาไทย
มังปอไปดิ
นาทีสุดท้าย อโศกราชท่านเลย จะสั่งเสียอะไร ต้องการเจรจาอะไร ก็เอ่ยมาเถิด
ขึ้นชื่อว่าศึกสงคราม คงไม่มีสิ่งไหน ที่จะคู่ควรกับผู้พ่ายแพ้เช่นข้า เหมือนความตายครั้งนี้ แต่ข้าขอให้ความตายของข้าครั้งนี้ จงเป็นครั้งสุดท้าย ที่หลายๆประเทศ จะใช้ความรุนแรง มากกว่าใช้ความสมองนำประเทศ ขอให้รู้ จากหนักเป็นเบา อย่าได้เห็นขาวเป็นดำเวรย่อมระงับเวรได้ ด้วยการที่ไม่จองเวร
เจ้าดูเอาไว้ นี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของสงคราม
บรรยากาศ ตึงเครียด ผู้คนก็เบียดแออัด พระจอมพล กุศลดารา
พระองค์ท่านี
ก็ม แต่โศกปนเศร้า เลี้ยวซ้าย และ ขวา
พระองค์ท่าน
อย่าได้คิดต่อสู้ กลับไปช่วยองค์ราชบุตร รักษาเอาตัวรอด เวรย่อมระงับเวรได้ในการที่ไม่จองเวร
ไม่นะพระเจ้าค่ะ
บังอาจก็มา พบพระ สิงหราชองครักษ์ จงฟังคำที่กล่าว เวรย่อมระงับเวรได้ ด้วยการที่ไม่ จองเวร มันเป็นกำหนด กฎเกณฑ์ เสมือนดังเป็น กรรมเก่า ต้องฝากลูกเอาไว้ด้วย ให้เจ้า นั้นช่วยดูแล ต้องขาดพ่อ ขาดแม่ ชีวิตมีแต่ ปวดร้าว ห่วงคนที่รัก อยู่ข้างหลังต้องเชื่อ คำสั่ง ของเรา
พระองค์
อย่าได้คิด
ยอมพลีชีพเพื่อรักษาเอกราชรักษาชีวิตประชาราษฎรแห่งรานาไทยครับท่านผู้ชม
ไม่มีอะไรลูก
ยืนน้ำตา ล่วงหล่น
กลับไปเถิดสิงหรา
ฟังคำกุศล ระลาด
พระองค์ท่าน กลับไป ปล่อยเขาไว้ตรงนี้เถิด
ตกมาสิ้นยศ หมดอำนาจ ต้องกลายเป็นทาสของเขา ต้องฝ่าฟัน อุปสรรค ให้พ้น จากหนัก เป็นเบา
ราชมัน
พระองค์
ลำอีกแล้วเหรอ
เออที่พายจะดึกจะเมื่อคืนเนี้ย
มึงพูดอะไร
สามฉากแล้วมึงยังลำกันไม่หยุดเลย
ทีมงานของเรานี่ทั้งรำทั้งร้อง
นี่เขายังหากรมศิลปากรเข้าไปกันหรือเปล่าเนี่ย ฝากไว้ด้วยเชิญเชียร์ครับพระเอกหนุ่มในทีมงานอีกหนึ่งท่านครับสมพลหนองบัวสาม ในครั้งคืนนี้นะครับใครดูลิเกยันจบนะครับเราแจก พัดลมนะครับคนละหนึ่งตัวนะครับ
มีเหรอ
กำลังใช้เด็กไปขโมยในกุฏิหลวงพ่ออยู่ กรุณารอสักครู่นะครับ
ปู อะไรบางโป
นี่ท่าอะไรอะปู
นี่คือท่าที่ปู่ได้สอนให้กับบุรุษผู้นี้เขาไว้
มึงก็นำได้ทุกอย่างเหมือนกันนะใหญ่
เก่งจริง
มันสุดยอดของการไร่รำแล้วแต่ปู่เนี่ยมีเหนือกว่านี้เยอะ ปู่เก็บเอาไว้ให้กับเจ้าคนเดียวเท่านั้น
ไม่เอาอะ
เอาสิ
หนูไม่เอาหรอก
ปู่ตั้งใจนะโธ่ไอเด็กเหี้ย
เดินยังคล่อมจังหวะเลยปู่
ๆไอ้พูด
ว่าไข่เหี้ยนี่ปู่นะ
ไว้ก๊อฟ
เออใช่ไอเนี่ยคล่อมจังหวะ
ชมครับความสวยงามที่หน้าเวทีครับจากพระเอกสมพลหอมสาม
เกลียดยังไงไม่รู้เนี่ย
กูว่าคืนนี้ไอ้โจ้ไม่ตายหรอกเชื่อกูไหม
ใครตาย
ปีตายก่อน ที่ผายเป่าตาแดงแป๊ดเลยนะดูดิ ลำกัน3-4 เที่ยวแล้วนะ เดี๋ยวขากลับต้องขี่ม้ากลับเมืองอีก
บางปอเมื่อกี้เจ้าถามปู่ใช่ไหมว่า ตรงนู้นน่ะคืออะไร
อะไรอะปู่
ลิเกลูกไม่มีอะไร เขายืนดูการประหารลูก แบงค์เพียบเชียว
พระองค์ท่าน
หนูกลัว อย่ารู้ลูกอย่ารู้อย่ารู้หลับตาไว้ ให้ตายเถอะ
พระองค์พระทรงราช
นี่ตายสองคนแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
มึงเล่นยังไงลิเกดีๆตายหมด เหลือแต่เหี้ยอะไรไว้เนี่ย นี่พ่อกูแล้วเนี่ย ที่ไพ่หน้าเก่าเป็นพวกแกเลย หรือฟันหน้าเล่นหน้า
ทหาร
พระเจ้าค่ะ
เดินทางต่อ ปล่อยให้ศพนี้ เป็นเหยื่อแรงกาเถอะไป
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน ปู มึงนี่ปากดี ไม่ต้องกลัวผี
ศึกสงคราม
ถ้ากูไปสักคนนพรัตน์จะแก่กับใคร ไป
ต้องมีคนเสียชีวิต คนคนนั้นคือหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ แห่งรานาไทย ทางสายตาที่
พระองค์
ทหารที่จงรักภักดีที่สุด เห็นพระบรมศพของกุศลราชน้ำตาใสๆไหลนองเต็มหน้าครับท่านผู้ชม
บัดนี้ พระองค์ได้สละชีวิต ให้กับแผ่นดินลานาไทย ทุกคำสั่งเสียของพระองค์ท่าน กระหม่อมสิงหรา จะจดจำไว้ในสามัญสำนึก ตราบชีวิตของกระหม่อมจะหาไม่ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กระหม่อมรับปาก จะดูแลพระโอรส ให้เติบโตมา ด้วยความแข็งแกร่ง พระองค์จะต้องไม่ ตายฟรีพระเจ้าค่ะ กระหม่อมรับปาก
ทหารที่จงรักภักดีสิงหราช รับคำดำรัสตรัสสั่งของพระองค์ท่านจะชื่นใจ